สอนหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet 1,500 บาท จากแอปเล่นเกมได้เงินจริงนะครับ แล้วก็วันนี้มาอัปเดตแอปนี้นะว่าหายจาก Google Play Store เพราะอะไรกันนะครับ อันนี้ก็จะมาวิเคราะห์กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ มาอัปเดตในส่วนของแอปหาเงินฟรีถอนเงิน 1,500 บาทนะครับ ก็ถอนไป เมื่อตอนเช้าเมื่อคืนนะครับ แล้วก็เงินเข้ามาตอนเช้าของวันนี้นั่นเองนะครับผมนะ ก็ในส่วนของแอปนี้นะครับผมนะเป็นแอปหาเงินฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะ แต่ตอนนี้นะครับผมนะก็คือผมสังเกตเมื่อคืนอีกนะที่ว่า ไปลองดาวน์โหลดนะคือจะลองดาวน์โหลดผ่าน Google Play Store แต่ว่ามันหายไป แต่ตอนนั้นคือกดผ่านลิงก์คือยังมีอยู่นะ แต่วันนี้นะเมื่อเช้าวันนี้แล้วก็ตอนนี้ก็คือลองเข้าไปดูผ่านลิงก์ก็ไม่มีแล้วในส่วนของ Google Play Store แล้วก็เข้าไปดูในส่วนของ Google Play Store เองก็คือค้นหาก็ไม่เจอเช่นเดียวกันนะครับผมนะซึ่งแอปนี้มีชื่อว่าแอป Crazy Hero นั่นเองนะครับผมนะถ้าเรา search นับคำว่า Crazy Hero นะครับมันก็จะไม่มีทุกคนคือมันจะหายไปเนาะนี่ทุกคนนะถ้าเราไปค้นหาไปกดลิงก์ของผมนะหรือไม่ก็ลิงก์ของคนอื่นก็ได้เนาะที่นะครับผมแปะไว้นะครับที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทุกคนนั่นคือเป็นวิดีโออันนี้นะที่ผมลงไปเมื่อคืนนะครับ ก็คืออยู่ที่235 บาทเนาะอันนี้ของเมื่อคืนเนาะ เดี๋ยวผมจะกดดูนะว่ามีเพื่อนๆของเราคอมเมนต์บอกนะว่า ค้นหาไม่เจอนะครับนี่คนนะทำไมมันไม่มีใน Play Store แล้ว ตอนแรกก็คือนะผมหาเจอนะ แล้วก็นะอันนี้คือใช่ค่ะเราก็ จะให้เพื่อนโหลดก็หาไม่เจอนะผมนะตอนนี้ผมก็วิเคราะห์อยู่นะคร่าวๆเนาะว่าเกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปนี้กันนะครับ ก็นับเดี๋ยวเรากดเข้าไปนี่ทุกคนนะ เมื่อเรากดเข้าไปปั๊บนะครับ มันก็จะ redirect นะมาที่หน้านี้อยู่นะ คือหน้านี้คือหน้าของประมาณเป็นหน้าของ template ของเขาของเว็บไซต์ของเขาเนาะแล้วก็กดเข้าไปปั๊บเลยนะ พอกดเข้าไปปั๊บเลยนะ มันก็ยังมีนะ ผ่านตรงนี้ถ้าเรากดในมือถือนะ มันยังมีอยู่นะ แต่ถ้าหากว่าเรากดนะผ่านในส่วนของ คอมพิวเตอร์นะมันจะไม่มีทุกคนนะ อันนี้ก็คือมันยังเก็บน่าจะเป็นการเก็บข้อมูลเก่าอยู่ทุกคนนะ ยังมีอยู่นะ แต่ว่าถ้าเรากดลิงก์จริงๆนะ ถ้าเราไม่เคยค้นหานะ มันจะไม่มีนะ สังเกตว่าถ้าเรากดที่ค่ายของเขาก็คือ Strength Team นะ มันจะไม่มีแอปนี้ทุกคนนะ เห็นไหมทุกคนนะ มันจะไม่มีเลยทุกคนนะ ประมาณนี้ทุกคนนะ ซึ่งนะครับผมก็คิดว่าเนาะ1นะ2กรณี กรณีแรกก็คือ ทาง Google Play Store เอาออกนะ กรณีที่2นะ ก็คือทางแอปเอาออกนะ ถ้าหากว่าทาง Google Play Store เอาออกนะ มันจะทำการบอกนะ มันจะบอกว่าทำไมถึงเอาออกนะครับ ซึ่งนะวันนั้นถ้าหากว่าเรามาดูตรงนี้นะ มันก็จะบอกว่าถ้าหากว่าเป็นแอปที่อันตรายเขาก็จะแจ้งไว้ตรงนี้ทุกคนนะ แต่ว่าของผมคือไม่มีนะก็คือ crazy hero ไม่มีนะ ว่าเป็นแอปอันตรายคือมันไม่มีการแจ้งเตือนว่าเป็นแอปอันตรายเนาะซึ่งนะครับผมนะก็เลยอาจจะเป็นเข้าเงื่อนไขข้อที่ 2 ก็คือว่าทางแอปเองนะก็คือทางแอปcrazy hero นั้นเขาเอาออกเองนั่นเองนะก็คือว่าทางแอปของเขานะครับเขาเอาแอปนี้ออกไปก่อนนะเพราะอะไรเขาถึงเอาออกไปก่อนนะอาจจะเป็นการอัปเดตแอปใหม่ก็เป็นไปได้ หรือที่ผมคิดอยู่ก็คืออาจจะเป็นเพราะกิจกรรมนี้ก็ได้เหมือนกันนะ กิจกรรมนี้ก็คืออันนี้ทุกคนนะกิจกรรมที่เขาจะแจกทุกคนนะที่เป็น 10,000K นี่ทุกคนนะ กิจกรรมแจกในส่วนของหีบสมบัติตรงนี้นะครับผมนะเพราะว่ากิจกรรมนี้นะครับก็คือมันมี ภารกิจให้เราทำก็คือภารกิจของการ ดูวิดีโอนะครับ5วิดีโอ อันนี้คือเราก็ทำได้แหละเนาะแล้วก็ภารกิจของการที่เรานั้นนับอันนี้คือการ ทำภารกิจงานโต้ตอบนะแล้วก็อันนี้คือทำได้อยู่แล้ว อันนี้คือภารกิจเล่นเกมก็ทำได้อยู่แล้วนะแต่ว่าภารกิจอันนี้นะครับ ถ้าหากว่า มันไม่มีใน Google Play Store แสดงว่าเราก็ไม่สามารถที่จะเชิญคนเข้ามาดาวน์โหลดแอปนี้ได้เนาะมันก็เลยทำให้ ภารกิจนี้ทุกคนนะจะล้มเหลวหมดเลย เพราะว่าทุกคนจะไม่สามารถที่เชิญใครเข้ามาได้เนาะซึ่งนะครับก็คือมันก็จะไม่สำเร็จแล้วก็มันก็จะหัก ในส่วนเงินที่อยู่ในหีบสมบัติตรงนี้นะ เมื่อคืนผมก็โดนนะประมาณ 2,000 กว่า2 ล้านนะก็คือ 2M นะ วันนี้ก็น่าจะโดนอีกแล้วถ้ามันไม่มีคือประมาณ 3M ด้วยกันตรงนี้ทุกคนนะ นี่เนาะผมคิดว่าน่าอาจจะเป็นเพราะเป็นภารกิจนี้ก็ได้นะเพราะว่าอาจจะมีคนปั๊มก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าน่าเงินของเขาเงินสำรองจะไม่มีก็เป็นไปได้ตรงนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะ แต่สำหรับการถอนเงินที่ 1,500 บาทนั้น เมื่อคืนนะผมก็ลองถอนไปนะ แล้วก็เงินก็เข้ามาเหมือนเดิมนะ อันนี้ของ 235 ของเมื่อวานก่อนนะ ส่วน 1,500 นับก็ยังเข้ามาเหมือนเดิมนี่ทุกคนนะ ถอนมาวันที่ 26 นะ เงินก็เข้ามาเหมือนเดิมเดี๋ยวผมเปิดใน True Money Wallet นะครับ นี่ทุกคนนะผมก็ถอนมานะครับ วันที่ 26นะเงินเข้ามา ตอนเช้า7โมงเช้า56 นาทีนะครับ ก็ยังสามารถถอนได้เหมือนเดิมนะ ก็ไม่ประมาณว่าถอนแล้วก็เงินเข้าเหมือนเดิมนะครับในส่วนของ 1,500 บาทเนาะแล้วก็ผมก็ กดถอนใหม่นะในส่วนวันนี้เนาะ นี่นะที่ผมกดถอนใหม่ก็คืออันนี้แหละทุกคนนะก็ต้องทำภารกิจใหม่ตอนนี้ก็อยู่คิวที่ 987 เนาะถ้าใครที่ดูคลิปเมื่อกี้นะที่ผมเปิดให้ดูนะคือคลิปที่ผมลงเมื่อคืนนะผมจะอยู่ที่คิวประมาณ 60 กว่าเนาะแล้วก็ผมก็ทำภารกิจของการเชิญไป 10 คนสำเร็จผมก็กดปั๊บเลยแล้วก็มันก็สามารถถอนเงินได้เลยเนาะก็เลยถอนไปเมื่อคืนแล้วก็เงินเข้ามาตอนเช้าวันนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะอันนี้ก็คือที่ผมคิดไว้ว่าทำไม ทางแอปไม่มีใน Google Play Store มันอาจจะมี2สาเหตุหนึ่งก็คือ ทาง Google เอาออกเอง แต่ว่าถ้า Google เอาออกเองนั้นมันอาจจะมีการแจ้งเตือนก่อนนะ หรืออาจจะเป็นเพราะทางแอปเขาปิดการอัปเดต แล้วก็เขาก็ไปอัปเดตครั้งใหม่เนาะอัปเดตให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมหรือยังไงก็ตามเนาะอาจจะเป็นไปได้เนาะหรือนะครับผมนั่นก็คืออาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับภารกิจอันนี้นั่นเองนะภารกิจของการ ปกป้องเจ้าหญิงนะซึ่งต้องมีการเชิญเพื่อนเนาะให้ได้300คนนะถึงจะ ขับไล่ monster ตัวนี้ได้เนาะถ้าหากว่าเราไม่สามารถทำได้ตรงนี้ก็จะถูก monster นะครับผมนะ ขโมยในส่วนของหินสมบัติตรงนี้ทุกวันทุกวันทุกวันจนกว่า มันจะหมดแล้วก็ตอนนี้เวลาแค่5วันแล้วทุกคนนะเท่าที่ผมคำนวณมาเนาะ5วันก็จะเป๊ะพอดีทุกคนนะคือจะหมดพอดีเลยที่ทุกคนนะช่องของผมนะก็ถอนมานะ 1,500 บาทเนาะก็นับ5วันก็อันนี้ก็ถ้ามันลดไปอีก3ล้าน M เนาะก็ตรงนี้3ล้านก็เหลือ7ล้านเนาะไม่ใช่ก็เหลือ6ล้านเนาะพอดีเลยเนาะพอหมดเวลาปั๊บนะมันก็เงินรางวัลในส่วนของตรงนี้นะก็จะหมดไปเลยทุกคนนะอันนี้ก็อาจจะมีส่วน เหมือนกันเนาะหรือถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคิดว่าเป็นเพราะอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันหน่อยนะครับตรงนี้เนาะก็อยากทราบเหมือนกันนะผมนะที่ผมเดาก็อาจจะเป็น2สาเหตุนี้แหละเนาะ1เขาอาจจะอัปเดตแอปใหม่เนาะ2ก็คืออาจจะเป็นเกี่ยวกับภารกิจนี้แล้วก็อาจจะมีเงินทุนที่ไม่พอนะเพราะว่าถ้าหากว่าเขาแจกจริงๆก็โหเยอะมากทุกคนนี่คือ 9,000 กว่าบาทเลยนะอันนี้ 9,000 กว่าบาทเลยทุกคนนะ แล้วก็ถามว่าใครทำได้ประมาณ 10,000 10 ล้านอ่ะก็คือประมาณ 10,000 บาททุกคนแล้ว10 คนก็ไม่เป็น 100,000 บาทเลยหรอใช่ไหมแล้วก็ถ้า100 คนก็1 ล้านบาทเลยทุกคนนะอาจจะเป็นเพราะเรื่องนั้นก็เป็นไปได้เนาะ แต่ว่าในส่วนของการถอนเงินที่ 1,500 บาทก็ยังสามารถถอนได้เหมือนเดิมนะวันนี้ก็มาอัปเดต เพียงเท่านี้เนาะในส่วนของแอป Crazy Hero เนาะก็เป็นการสอนหาเงินที่ ผมนั้นมาอัปเดตมากกว่าเนาะไม่ใช่ว่าสอนโดยตรงเนาะการสอนหาเงินของแอปนี้ก็คือว่า เราต้องสะสมเงินสีเขียวแล้วก็เงินสีเหลืองเนาะเงินสีเขียวก็ ให้ได้ 1,500 บาท แล้วก็มากดนะทำกิจกรรม ลัดคิวก็คือว่าตอนนี้เราอยู่ในกิจกรรมตอนนี้เราอยู่ในคิวที่987นะเราต้อง ทำอันดับของเรานั้นลดเหลือคิวที่50เราถึงจะสามารถถอนเงินได้เนาะซึ่งมีอยู่2ช่องทางคือ1ช่องทางการเล่นเกมกับการดูวิดีโอนะอันนี้สามารถทำได้วันละ1ครั้งนะครับผมน่าจะลัดคิว98คิวตรงนี้นะ เราจะดูได้ว่ามันจะลัดคิวไปกี่คิวก็ดูตรงนี้เลยนะครับส่วนตรงนี้คือทำได้ทุกวันนะคือการเชิญเพื่อนแต่ตอนนี้มันมีปัญหาแล้วแหละเพราะว่ามันไม่มีแล้วในส่วนของ Google Play Store นะใน Google Play Store ตอนนี้ไม่มีแล้วนะในส่วนของการดาวน์โหลดแอปนี้เนาะก็เลยอาจจะมีปัญหาหน่อยในส่วนของการลัดคิวตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะส่วนตรงนี้ก็คือเป็นการหาเหรียญนะเหรียญสีเหลืองเนาะก็ขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 เหรียญเท่ากับอยู่ที่10 บาทก็สามารถถอนได้เลยนะตอนนี้ผมมีอยู่ที่148 บาทนั่นเองนะครับตรงนี้เนาะก็ ขอถอนเลยแล้วกันนะเพราะว่าดูเหมือนว่าแอปตอนนี้เริ่มมีปัญหาเนาะกดถอนเลยดีกว่านะ148 บาททุกคนนะโอเคประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะก็รอให้เงินเข้ามานะครับตรงนี้นะครับผมนะใครที่มียอดเงินอยู่นะแนะนำให้ถอนได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้เท่าประสบการณ์ของผมนะถ้าหากว่ามันเริ่มห่างออกจาก Play Store นะอาจจะมีปัญหาหน่อยนะหรือถ้าว่ามีปัญหาเขาอาจจะอัปเดตแล้วก็กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมก็เป็นไปได้ตรงนี้นะครับผมยังไงก็ขอกำลังใจเนาะให้กับทางทีมงานของแอดมินเนาะของ Crazy Hero เนาะถ้าว่ากำลังอัปเดตอยู่นะก็ขอให้สู้ๆแล้วก็นะกลับมาใหม่นะเพราะว่าผมคิดว่าหลายๆคนนะที่รออยู่นะในส่งแอปนี้นะก็คือมีคนหลายคนนะที่เล่นแอปนี้เยอะมากเช่นเดียวกันตรงนี้นะครับผมนะโอเคนะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ